โอเคครับ ส่งงานแล้วครับ Honda Accord Gen 8 ฮะ โอเค มาดูฮะงานติดตั้งจอ Android นะฮะ จอ Android พร้อมกล้องบันทึกหน้าหลังถอยนะฮะ เป็น 3 กล้องนะครับ 3 กล้องใน 1 เดียวนะฮะ ติดทีเดียวได้ 3 เลย ส่วนจอ Android มาจากค่าย MMAX ครับ เป็นจอขนาด 10 นิ้วนะฮะ ตัวนี้แรม 4 ROM 64 ฮะ ใส่ซิมได้ด้วยนะฮะ มาดูงานติดตั้งกันหน่อยครับ Accord Gen 8 รถสวยฮะ ลงล้อมาอย่างหล่อเลยนะฮะ รถสวยไม่ต้องติดจอด้วยฮะ มาดูกันครับงานติดตั้งจอ Android เป็นยังไง โอ้โห มัน บอกไว้เลยครับ หล่อกว่านี้ก็นายแบบเลยนะฮะเนี่ย เส้น curve เรียบร้อยนะฮะช่างเก็บ ออกแบบตรงรุ่นนะฮะตัวนี้ฮะ เชื่อมต่อ control พวงมาลัยได้ด้วยนะครับกับ นี่ฮะเกียร์ถอยนะครับพอใส่เกียร์ถอยปั๊บ หน้าจอตัดเป็นกล้องถอยแบบนี้ฮะ นี่ครับกล้องถอย เป็นกล้องถอยรุ่นใหม่นะเป็นกล้องถอยระบบ Android นะฮะกล้องถอยพร้อมกล้องบันทึกในตัวฮะพร้อมกับกล้องหน้านี่ครับเรารอกันไปฮะ กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าแบบ Android นะใส่ซิมในตัวเท่าที่แค่ใส่เมมในตัวฮะ โอเคนะครับเรียกดูกล้องหน้าให้หน่อยครับใช้แอปพลิเคชันตัวไหนครับ แอปพลิเคชันกล้องหน้าครับ
นี่ครับ
ชื่อแอปพลิเคชันนะครับกดปั๊บ แสดงผลนะครับกล้องบันทึกหน้าเราจะเห็นว่ามีกล่องที่ น้าโชว์อยู่นะฮะแสดงผลอยู่บนฝากระโปรงนะฮะแบบที่เรียกว่าดูกล้องหน้าสามารถเซตค่าผ่านหน้าจอได้ไหมครับ
ได้ครับ
เนี่ย
นี่ครับ
เป็นการเซตค่าผ่านหน้าจอนะครับ
ตั้งค่า
มาดูคร่าวๆกันไปนะครับ back ออกไปนิดนึงครับ จะขอให้เรียกดูกล้องหลังหน่อยครับ
นี่ครับ
การเรียกดูกล้องหน้าและหลังนะครับสามารถสัมผัสได้จาก มุมนะครับด้านขวามือตรงนี้นะฮะเป็นรูป นี่ฮะ เป็นรูปกล้องนะครับแบบนี้สามารถเรียกดูกล้องหน้าเรียกดูกล้องหลังในขณะที่เราไม่ต้องใส่เกียร์ถอยก็ได้นะครับ โอเคสังเกตนะครับมีการบันทึกอยู่นะฮะเพราะเราใส่ ตัว Memory ไว้นะครับใส่ Memory ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคมาดูหน้านี่ครับ หน้าจอ Home ช่างครับเลือกใช้ผู้ช่วยสัมผัสให้หน่อยฮะผู้ช่วยสัมผัสไปดูหน้าจอ Home ครับ นี่ครับกลับมาหน้าจอ Home เป็นแบบนี้ครับฟีเจอร์ล้ำๆฮะ หน้าตางดงามนะครับนะสำหรับ แรม 4 64 นะฮะฟีเจอร์การใช้งานจะเป็นแบบนี้นะฮะจากค่าย MMAX นะครับ โอเคมีอะไรแนะนำอีกไหมครับ เดี๋ยวลองเปิด YouTube ให้หน่อยฮะ เปิด YouTube นะครับฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วยนะฮะเป็นช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับดูความคมชัดของหน้าจอนะฮะ นี่โอ้โหมันแบบสุดทนครับนี่ช่างเร่ง นี่ครับเร่งเสียงนะครับผ่าน control พวงมาลัย เบาเสียงเร่งเสียงได้เปลี่ยน track ได้หมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะ ให้ดูในส่วนของการแบ่งหน้าจอฮะ
กดผู้ช่วยสัมผัสนะครับ
เล่นได้2 แอป กดผู้ช่วยสัมผัสฮะ1 ครั้งแล้วกดจอภาพครับ
จอภาพครับ
นี่ครับสามารถเล่น2แอปพลิเคชันใน1หน้าจอฝั่งนี้เล่นเป็น YouTube ฝั่งนี้เล่นเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ โอ้โหมันสุดจริงๆฮะสำหรับแรม4 ROM 64นะฮะลื่นไหลนะครับพร้อมใส่ซิมได้ด้วยนะครับ เป็นซิมเน็ตสามารถใส่ได้นะแต่ตอนนี้เราใช้สัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณ Hotspot นั่นเอง นะครับ ต่อมามาดูการปิดฮะเราเปิด2แล้วนะครับเราจะปิดให้เหลือ1หน้าจอทำไงครับ ให้เลือกนะครับเลือกตรงนี้นะฮะแล้วก็ เลือกไว้ก่อนนะฮะทัชนะครับแล้วก็ โอเคครับ สไลด์ไปฝั่งขวานะครับ เลือกนะครับแล้วก็กดสไลด์ไปฝั่งขวานะครับมีคนถามกันเข้ามานะครับว่าทำแบบไหน นะครับแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ครบครันกันไหมเดี๋ยวลองดูฮะกดมาที่หน้าจอหลักอีกทีนะฮะ นี่หน้าจอหลักนะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ ก็เลือกโหลดได้นะฮะ มี Play Store ดาวน์โหลดมาเก็บไว้สำหรับแอปพลิเคชันที่เราชื่นชอบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบการปรับแต่งนะครับ ตัวนี้จะมี DSP ฮะเดี๋ยวให้ช่าง เปิดให้หน่อยฮะ สไลด์นะครับเลือก DSP นะฮะนี่ฮะ เป็นดิจิตอลนะครับเป็น 5.1 ด้วยนะฮะปรับแต่งได้ตามความชอบใจนะฮะตัวนี้กี่ band นะช่างเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะฮะ
เยี่ยมมากเลยครับ
ครับก็มี DSP ฮะสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับในส่วนของลำโพงการปรับตั้งความถี่ต่างๆนะครับ รวมถึงสามารถที่จะปรับตั้ง Time Alignment ได้ด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้ มี X over ด้วยนะครับสามารถตัด Cross over ได้ด้วยนะครับมี Time Alignment ด้วยนะฮะความล่าช้าเห็นไหมฮะ โอเคก็เพียบเลยฮะ สำหรับตัวนี้นะครับไปหน้าจอหลักเลยก็ได้ครับ สำหรับใครที่มีความสนใจนะฮะสอบถามเพิ่มเติมนะครับสินค้าได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ก็เล่นง่ายๆไม่ยากครับทัชแบบลื่นๆไหลๆนะจอ IPS แท้นะฮะตัวนี้รับกันยาวนานถึง1ปีเต็มฮะ ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะมืดแล้ววันนี้นะฮะ โอเคครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ